หนังเรื่องพรจากฟ้าค่ะ
มีใคร
ก็เป็นกระทรวงการต่างประเทศส่งไป มีมิวคนเดียว แล้วก็มีเอ่อผู้กำกับอีกท่านหนึ่งค่ะ
เป็นทีมทีมหนังมีมิวเป็นตัวแทนไปคนเดียวอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ที่เป็นนักแสดงนะมีมิวคนเดียวแล้วก็มีผู้กำกับอีกท่านหนึ่งไม่แน่ใจเป็นพี่หมูหรือพี่ปิงค่ะ
อืม
อันนี้ไปฉายหรือว่าไปแบบเข้าชิงอะไรคะ
เอ่อไปฉายค่ะ
เราต้องเตรียมตัวยังไงครับมิว
เตรียมตัวยังไงอ่ะ
เสื้อผ้าหน้าผม
ใช่ก็แบบว่าต้องแบบก็ต้องเตรียมเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เตรียมแบบหน้าผมว่าเราจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีทีมงานคอยดูแลทางโน้นไหมฮะหรือว่าเราต้องเตรียมมาจากเมืองไทยหมด
เออมีมีทางนู้นเตรียมไว้ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นแบบว่าทีมไทยประสานอะไรอย่างเงี้ย
เราเดินวันไหนอะงาน
วันพรุ่งนี้เลย
กี่ชุดฮะที่เตรียมไปงวดนี้มิว
<laughs> มีหลายชุดค่ะ เพราะว่าของบิวแบบมีแบบเป็นงานแบบในสถานทูตด้วย แล้วก็มีงานแบบว่าเป็นแฟนคลับ meeting ด้วย แล้วก็งานพรมแดงด้วย
อืม
มันแบบมีมันนักแสดงไปหลายคนเหมือนกันฮะ
วันนี้ไปเจอแฟนคลับที่จีน
ใช
รอบนี้
มี่มีหลายๆคนไปเจอกันที่นู่น
มีนักแสดงไทยหลายๆคนที่ไปเดินพรมแดงกัน
ใช่ก็แบบว่ามีมีหลายท่านเหมือนกันค่ะ
มีใครบ้างนะคะเท่าที่เรารู้
เท่าที่รู้ก็มีพี่ชมมีใหม่ใช่ไหมแล้วก็มีพี่ปูปยา แต่ว่าไม่รู้มีท่านอื่นอีกไหมน่าจะหมดละมั้ง
เออปีนี้เหมือนหนังเราค่อนข้างที่จะได้มีโอกาสไปเดินฉายต่างประเทศบ่อยๆเป็นไงบ้างคะในฐานะที่เป็นนักแสดง
อืม ก็ดีใจนะคะที่แบบเหมือนเราได้ได้ทำหนังคุณภาพเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งก็แบบว่าได้ไปฉายต่างประเทศหลาย ๆ ประเทศในเอเชียอะไรเงี้ยก็แบบดีใจค่ะ
โอกาสที่เราไปประชาสัมพันธ์ที่ต่างประเทศก็บ่อยๆด้วย
ใช่ก็ไปแบบไปบ่อยมากเลยนะช่วงนี้ก็แบบเดี๋ยวไปญี่ปุ่นเดี๋ยวไปแบบจริงๆมีแบบไต้หวันหรืออะไรเงี้ยแต่บางงานเราก็แบบไปไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็ไปจีน
ได้ไป ไปเจอแฟนหนังที่ต่างประเทศเป็นไงทุกครั้งที่เราได้มีโอกาสพูดคุยหรือได้เห็นปฏิกิริยาเขา
ดีใจนะคะ คือแฟนต่างประเทศก็มีทั้งคนที่นั่นแล้วก็เป็นแบบว่าคนไทยที่อยู่ที่นั่นด้วยอะไรเงี้ย เราก็ได้ฟังจาก feedback ทั้งคนไทยทั้งคนที่นั่นเลยอะไรเงี้ย มันก็แบบว่าทุกอย่างส่วนใหญ่แล้ว feedback ก็จะดีค่ะ เราก็จะแบบว่าดีใจเราก็แบบ เหมือนเราก็แบบว่าภูมิใจที่แบบเราสามารถทำชิ้นงานออกมา แล้วก็เขาก็ชอบด้วยอะไรเงี้ย
ไปเดินพรมครั้งนี้ก็อาจจะโชว์ศักยภาพให้ ผู้กำกับต่างชาติได้เห็นหรือเปล่าครับ
เออ
ไม่หรอกเราก็เดินของเราเนี่ยแหละค่ะ
โอกาสของงานต่างประเทศมิวก็ค่อนข้างเยอะมากขึ้นในปีนี้
อ่ะก็แบบว่าไปส่วนใหญ่ก็จะแบบไปเรื่องของหนังอะไรเงี้ยไปโปรโมทหนังอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงแบบว่าอยาก go inter มากกว่านี้อย่างนี้ไหมคะ
ก็ไม่หรอกค่ะเราก็แบบทำงานที่ไทยเนี่ยแหละก็งานเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าพรุ่งนี้ fan meeting ที่จีนจะที่เซี่ยงไฮ้จะยัง
ใช่ก็มีแบบเป็นแฟนคลับ meeting ที่เซี่ยงไฮ้ด้วยค่ะก็เนี่ยเดี๋ยวจะลองดูว่าจะเป็นยังไงก็เพิ่งเป็นแบบครั้งแรกเลยที่จะแบบได้ไปเจอแฟนคลับที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องภาษาภาษาเราไม่ได้ไม่ไม่เป็นกังวลเนาะ
ต้องมี อ๋อเราพะวงมากเลยค่ะเพราะเราพูดเป็นแต่บอกไอ้นี่อย่างเดียว <laughs> แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นล่ามล่ามจีนแปล
เออ
พี่มิวค่ะ
อืม
โอ้ยรู้เลยจะถามเรื่องอะไรเนี่ย
ตามเรื่องพี่เต๋อนะ
ไม่ไม่มีมีข่าวเอ้ยมีคนมาเล่าให้ฟังว่าพี่เต๋อไปชมพี่มิวว่าน่าน่า
ไปถาม
ไปเชิญกับเพื่อน
รักกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยเออ
ว่าอะไรนะคะ
น่ารัก
น่ารัก
ว่ามิวน่ารัก
อ๋อพี่เต๋อก็น่ารัก
เปล่าเขาไปชมเรากับเพื่อนๆอะว่ามิวอะน่ารักอะไรเงี้ย
อืม ก็ก็น่ารักไง
เขาเคย
ตายแล้ว
เขาเคยชมกับเราแบบต่อตัวต่อต่อหน้าต่อตาไหม
ไม่เคยมากแต่เขาก็น่ารักคือพี่เต๋อเขาเป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ยังชมกับแบบคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบพี่เต๋อเป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่แปลก
มีความสัมพันธ์ได้คืบคืบหรือยังฮะ
ไม่มีคืบเลยค่ะ
เขามีไลน์มาบ่อยขึ้น
ต่อหน้าต่อตาไหม
ไม่เคยมากแต่เขาก็น่ารักคือพี่เต๋อเขาเป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ยังชมกับแบบคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบพี่เต๋อเป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่แปลก
มีความสัมพันธ์ได้คืบคืบหรือยังฮะ
ไม่มีคืบเลยค่ะ
เขามีไลน์มาบ่อยขึ้นโทรมาบ่อยขึ้นไหมฮะ
ไม่ไม่มีไม่มีเลย
เอาหลังจากวันนั้นที่ที่หิ้วหิ้วกันนะคะเป็นไงบ้างอ่ะ
ฮิว
หนูหิ้วกันไป
ฮิวฮิวคืออะไรครับ
แบบเชียร์หนักมากเออ
เออ
ก็ก็ไม่มีอะไรค่ะก็เหมือนเดิมค่ะ
เชียร์เชียร์กันมันข่าวไปเข้าหูพีคมีคนไปถามพีคว่าถ้าเกิดว่าเราพี่เต๋อจะคบกันพีคว่าไงพี่บอกเขายินดีด้วยถ้าเกิดเราสองคนจะคบกันมิวว่าไงคะ
แต่จริงๆเราไม่มีอะไรเลย
เออค่ะอ้าวไม่ได้คือไปไหนเลยเหรอคะ
เออ
ไม่ได้คือไม่ได้สอบไม่ได้อะไรเลย
ไม่ใจอ่อนเลยเหรอเพราะหลายคนเขาก็เชียร์กันหนักมากเลย
คือพี่เต๋อเขาก็ไม่ได้แบบมาอะไรเลยไม่มีอะไรกันเป็นแบบเพื่อนกันเลย
เออ เออ
ได้คุยกันไหมฮะหลังจากงาน
ค่ะ ก็มีคุยกันบ้างนิดหน่อยในไลน์อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบในไลน์กลุ่มมีพี่โต้งด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราเขาจีบไหมคะ
อืม ไม่ค่ะไม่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 มีอะไรในกอไผ่
อ๋อ
แล้วมีคนอื่นคนอื่นมาจีบหรือยังฮะ
เออหลังหลังจากวันที่บอกว่าแบบโสดอะไรเงี้ยก็แบบ
อืม
หนุ่มมาจีบเยอะไหมคะ
ก็ไม่มีหรอก
หรอ
จริงๆจะมีคนเข้ามาจีบเราไหม
คือก็คือเขาก็แบบเข้ามาแบบเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
มาแบบอยากเป็นเพื่อนมิว
หรือว่า
เป็นเพื่อนมิว
เป็นมี
ใช่อยากเป็นเพื่อนมิว
เดี๋ยวช่วงเป็นโอกาสดีที่แบบที่แบบ
หรือว่าเป็นเพราะข่าว
คนอื่นรู้ว่าเราโสดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีมีโอกาสให้เข้ามาเลือกอย่างเงี้ย
อืม
เปิดตลาดเปิดตลาด
ให้ได้เลือก
ก็ยังไม่ได้มีเวลาเลือกอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าแบบงานเยอะมากเลยอะทำงานทุกวันเลยจริง
ค่ะ
จริงๆแล้วเรากลัวแบบว่าหนุ่มๆคนอื่นเขาจะเข้าใจผิดไหมว่าเราแบบเป็นแฟนกับ
แต่ถ้าพี่
เพราะพี่เต๋อ
พี่เต๋อแล้ว
เออไป
ไม่กล้า
ๆ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
อืม
ปิดตลาดเราไปอีก
เออพี่คิดว่าไงอ่ะพี่เข้าใจแบบนั้นปะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นเข้าใจแบบนั้นหรือเปล่าอ่ะแต่ว่าแบบ
แต่เราไม่ได้สนใจ
เออแต่เราไม่ได้แบบว่าเป็นอย่างนั้นนะอืม
จริงๆเปิดทางให้พี่เต๋ออะไรอย่างนี้แบบ
มากกว่าคนอื่นด้วยไหมคะ
มากกว่าคนอื่นอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ ไม่ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดแบบ
ตอบสั้นจัง
อะไรทางนั้นเลยอ่ะ
แต่ถ้าแต่ถ้าพี่เต๋อช้านี่หมดสิทธิ์ใช่ไหมครับตอนนี้
ตายแล้วแต่คำถามไม่มีพี่เต๋อมาช่วยด้วย
แต่ลายยิ่งกว่า
ก็ ไม่ไม่ช้าไม่เร็วเอ้ยอะไรเนี่ยฉันจะตอบ
เออ ไม่ระยะเวลาไม่เกี่ยวใช่ไหมมิว
ไม่อะไรนะถามว่าอะไรนะ
ถ้าพี่เต๋อมาจีบช้ากว่านี้แบบไม่มีสิทธิ์หมดสิทธิ์ใช่ไหม
เออระยะเวลาไม่เกี่ยว
อ๋อโอ้ยไม่รู้จะตอบยังไงแล้วเนี่ยเบลอเลยใช่ปะ
เออ
จริงๆแล้วนะตอนนี้ยังมีโอกาสลุ้นไหมครับ
ไม่มีอะไร
กับพี่เต๋อ
ที่จะมากกว่านี้
ณตอนเนี้ยยังไม่มีอะไรเลยค่ะ
อืม
อืมอ่ะถ้า
เราก็ไม่ได้ติดใจหรืออะไรใช่ไหมมิวเหมือนว่าเออพักใจอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อจริงๆก็ก็พักๆหน่อยนะเพราะแบบเราก็จะแบบด้านงาน
อืม
แบบมากๆเลยตอนเนี้ย
อืม
พี่เต๋อไม่ได้มาจีบหรือแบบอะไรหยอดมากขึ้นกว่าเดิมเหรอคะ
ที่บ้าน
ไม่
คือเสียงเสียงคนรอบข้างไม่มีผลกับมิว ไม่มีผลต่อใจมิ
คือ
เหมือนเป็นคนแบบ
วเลยใช่ไหม
คือเสียงคนรอบข้างเขาก็จะแบบดูจากข่าวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่ารู้สึกแบบเออจิ้นกันอะไรแบบเนี้ย
เสียงนะ อ่า
เพราะว่าเราเป็นคนแบบไม่ค่อยบ้ายุยุไม่ขึ้นเท่าไหร่
เออไม่บายอยู่ด้วยมั้ง <laughs> มันจริงๆมันไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยมันก็เกี่ยวกับแบบแค่แบบคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยอืมยุแค่ไหนแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบเราไม่ได้แบบมีความรู้สึกแบบนั้นมันก็ ไม่มีมันก็ไม่เกิด
รอบหน้าจะมีงานคู่กันให้สัมภาษณ์ไหมหิ้วหิ้ว
ไม่รู้อยากสามมาดิ
อยู่เลย
จริงๆมีติดต่อมาไหมคะ
จะมีติดต่องาน
ก็มีติดต่อมาบ้างนะแต่เหมือนแบบคิวยังไม่ตรงกัน
อืม
ค่ะเราก็เป็นค่ะเป็นพี่น้องไปเนาะคู่จิ้นได้ไหมคู่จิ้น
เออ ก็จิ้นได้ก็เป็นคู่จิ้นก็ได้เพราะเราก็ก็เคยเล่นหนังด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่าตอนนี้ก็โสดไปเนาะโสดไปจีน
สวดไปก่อน
เออ
ขอบคุณค่ะ
โอเค